เหตุการณ์ตรงหน้ามันว้าวุ่นเกินไปบางทีคันไฟอาจจะต้องบอกว่าไม่ไหวแล้ว เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม Empire of the ใต้ดินเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกรกันต่อในเกมมดแล้วก็ด่านใหม่ที่มีชื่อว่า Imprisoned ครับนี่เลยด่านนี้เนี่ยดีไซน์มาให้เป็นห้วยหนองคลองบึงนะครับแล้วก็นอกจากมดที่เป็น main target เราก็จะมีศัตรูอื่นอาทิเช่นแมงปอครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกาดต่ออาณาจักรเรามากแค่ไหนเราเองก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับผมเอาละครับไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเรามาเซตสปีชีส์ก่อนนะครับโดยเริ่มจากผมนะผมตั้งใจว่าผมในวันนี้เนี่ยเราจะเป็นมดดำเว้ย <laughs> ซึ่งมดดำเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เรานั้นโอ้โหแทบจะไม่ได้ไปสัมผัสเลยนะครับมีแค่ครั้งเดียวเองมันที่เล่นไปแล้วก็พ่ายแพ้นะน่าเจ็บใจมากๆวันนี้โอกาสดีในการกลับมาแก้มือนะฮะนี่นะครับมดดำแล้วก็ศัตรูเราในเมื่อด่านนี้คือด่านบึงมดที่มาพร้อมกับอัปเดตบึงก็คือมดคันไฟครับ <laughs> สายซ้ายสายขวาดีขอเป็นสายซ้ายก็แล้วกันเพราะว่าสายซ้ายมันใช้ timing ในการฟักไข่เพียงแค่ครึ่งเดียวครับจะได้มีฉากต่อสู้นัวๆเนี่ยบ่อยๆหน่อยนะครับ <laughs> ใช่ไหมเราก็ชอบต่อสู้ส่วนสีนะครับสีผมนั้นผมขอเริ่มจากการเป็นสีดำก่อนศัตรูเราก็เป็นสีแดงไปความยากนี่จัดเป็น impossible เป็นไปไม่ได้ดีกว่านะครับโคตรมหาแห่งความยากเลย <laughs> ไม่ได้กะชนะกะเอาใส่นัวอย่างเดียววันนี้คือตอนแรกก็ตั้งใจว่าสู้สีสีความยาก extreme แต่คิดว่าคงจะนานเกินไปขมวดปมเป็น1สีและความยากโหดสุดดีกว่านะครับเอาแล้วต่อจากนี้ไปสงครามจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ไปสู้เลยดีกว่าครับผมโอเคครับก็ในวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรังเราก็ตามเอาเป็นว่า เอาใจช่วยผมด้วยละกันนะครับ <laughs> ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถของมดเราสักเท่าไหร่นะครับโอเคคือในแง่ของการสร้างความเสียหายกายภาพด้วยการใช้กามกัดเนี่ยเราอาจทำได้ไม่ค่อยช่ำชองนักนะครับแต่ในแง่ของการสร้างความโกลาหลชะงนเนี่ยสายพันธุ์เราก็คือ the best แบบดีมากๆนะครับเพราะว่าสายพันธุ์อื่นทำแบบเราไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสายพันธุ์เรานั้นสร้างทหารได้ถูกที่สุดนะครับราคาเริ่มต้นมาก็24แล้วอ่ะถูกมากสายพันธุ์อื่นเนี่ย40 50 60มันแพงมหาศาลเลยเรานี่ <laughs> ครึ่งนึงเลยอะยังถูกนะครับ เราสร้างต่อครับได้เท่าไหร่2มาอีก4 3แล้วก็4ฮะได้มา4ตัวสำหรับมดทหารแบ่งแบบนี้ดีกว่านะครับโซนซ้ายจะเป็นโซนในการสร้างมดทหารส่วนโซนขวาเนี่ยก็คือมดงานช่วยงานราชินีไปก็แล้วกันโอเคไข่เป็นไงบ้างไข่ฟักไข่หน่อยไข่ตอนนี้วางที่ฟูงฟักแล้วนะครับรออาหารเบื้องต้นใช้อาหารในการฟักไข่เนี่ยเพียงแค่2หน่วยเองครับไข่มาละ ทุกหน่วยเตรียมพร้อมนะเราจะไปสู้กันแล้วฮะ อู้ศึกแรกเราคือการสู้กับพวกหนอนรถด่วนใช่ไหมเนี่ยปกติเห็นอยู่ตามกอไผ่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอพวกรูไม้แต่นี่เหมือนจะแตกฝูงมานะครับหล่นมาจากต้นไม้หรือเปล่าก็เลยเป็นศพ เราเก็บไปกินเป็นอาหารทันทีเลย ว้าว อาหารนี่แบบล่ำซ้ำมากจุดนี้ ตามที่พูดไว้นะครับ นี่คือทหาร ทหาร แล้วก็ทหารครับ ได้3ป่ะ เดี๋ยวอาหารเบื้องต้นก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผมว่าหลังนี่คือพื้นที่กักเก็บอาหารก็แล้วกันนะครับ ปลอดภัยด้วย เท่านี้พอก่อนแล้วก็เน้นอัปเกรดไป ยังมีอาหารเหลืออีกนะครับ ไม่พอ ไปสิ มดทหารต่อ สัก1ตัวไหม ได้เพิ่มอีก1ครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อเลยไหมล่ะ จะไปโซนไหนก่อนดี อันนี้ตกใจเนี่ยค่อนข้างจะหนาอยู่นะครับ ข้างบนว่าไง ข้างบนตกใจเล็กนะครับ ผมว่าน่าจะไปบนก่อนแล้วค่อยมาล่าง งั้นไปบนก่อนเลยดีกว่านะครับ ขุดบ้าบมา โอ้ เจอเป็นรถด่วนไม้ไผ่อีกแล้วนะครับ <laughs> อิ่มหนำสำราญแน่นอน ใช้คำนี้นะ อิ่มหนำสำราญดีกว่านะครับ กัดเจ็บตายไป1 ตายไป2ครับผม ไปต่อครับ เราอย่าหยุดเพียงแค่นี้ สร้างทหารก่อนครับ อาหารเพิ่มเป็น 80 อย่าให้ตันนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดตอน เราก็สร้างไป ให้ครบช่อง แค่นี้พอก่อน ต่อไปเนี่ยเป็นมดงานต่อนะฮะ นี่คือโซนมดงาน มดงานนี่ราคาถูกจัดๆเลยครับ ราคาเพียงแค่ 20 ถูกไปไหนเนี่ย สร้างต่อครับ ได้ประมาณนี้ 6 ตัวเองอะ่ะ พอก่อนดีกว่า ผมว่าเราจะไปอัปเกรดอาหารเพิ่ม ให้มันเต็มช่องไว้เลย ช่องอัปเกรดอาหารนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผนวกช่อง เพราะว่าถ้ามันผนวกช่องเนี่ย มันทำให้การอัปเกรดขั้น2นั้นเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็สร้างทับเอาไว้ ทีนี้ต่อไปเอามดงานกับช่วยงานราชินีก่อนดีกว่า เหลือแค่มดทหารที่ต้องไปเก็บอาหารก็พอแล้วนะครับ คำสั่งคือยกเลิก หลังจากนั้นเนี่ย เตรียมพร้อมครับ จะขุดต่อมาข้างล่างนี่ จุดมันหนาอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โหนึกว่าตะขาบตกใจไม่ใช่นะครับ นี่คือตัวอ่อนของด้วงตดนะครับ เวลาตัวเต็มวัยเนี่ย มันจะมีปีกที่เหมือนด้วงเลย แล้วก็สามารถปล่อยพิษออกมาจากดากมันได้คุณผู้ชม นี่คือตัวอ่อนของมันนะ <laughs> แต่มองกันเผินเนี่ยก็นึกว่าแมงก้นกระดกเหมือนกันนะครับ จริงๆไม่ใช่นะฮะ คนละสายพันธุ์กันนะครับ อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อว่า Bombardier larva มั้งนะ อาหารเนี่ย เม็ดถั่วอะไรนี่เต็มเลย แจ๋วเลย มีแค่ทหารก็น่าจะเพียงพอ เต็มช่องปะเนี่ย อุ้ย เกือบได้เต็มช่องนะครับ ถ้าไม่ติดว่าต้องเอาไปฟักบ้างเนี่ย เต็มช่องแน่นอนคุณผู้ชม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปโซนขวาของรังหน่อยครับ นี่คือโซนเล็กเพื่อไปเก็บเกี่ยวอาหาร โซนซ้ายเนี่ยมันหนามากเลยครับ <laughs> หนาสุดในรังแล้วโซนอื่นก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไร งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเก็บพวกลูกกระจอกก่อน แล้วก็มาจัดการไอ้สองหนาซ้ายสุดของรังกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ อาหารเราใกล้เต็มคลังแล้วคุณผู้ชมครับ ผมว่าจะระบายก่อนที่จะเปิดทางไปสู้กับสองหนาใต้รังเรานะครับ อัปเกรดทหารเป็นขั้น2ให้หมดเลย ละเลงเลยฮะงานนี้ ละเลงไปให้เกลี้ยง เหลืออาหารไว้เพียงแค่ 30 ในการฟักไข่รุ่นต่อไป หลังจากนั้นมดงานครับ มาครุดโพรงหน่อย เดี๋ยวดูกันครับว่าไอ้สองหนาตัวเนี้ยมันจะแสดงความเกรี้ยวกราดต่อมดเรามากแค่ไหนคุณผู้ชม มันอาจจะเป็นจิ้งเหลนหรือเปล่าสลามันเดอร์ หรือไม่ก็กิ้งก่าจิ้งจกนะ คุณผู้ชมว่ามันคือตัวอะไร มันคืออู้หน้าฝนร้องกันเกลียวอึ่งอ่างนี่เอง สู่สมรภูมิอึ่งอ่างสองตนยืนตั้งงานอยู่ครับมดเราบางส่วนเนี่ยบอกว่าไม่อยากอยู่ภาคพื้นดินขอขึ้นตั้งงานบนหลังมันเลยดีกว่าครับ แต่ไอตัวซ้ายนี่ฉกด้วยลิ้นเรียบเรียบเรียบ <laughs> เห็นแล้วอยากหยองจะสยิวยังไงแปลกๆนะโอ้ใช้ลิ้นดึงเข้าไป แต่เราเองก็ไม่ยอมแพ้สามารถสยบมันตายไปได้หนึ่งตนแล้วนะครับผมตัวต่อไปครับมดเราปีนเช่นเคยปีนเข้าปากเข้าตากัดตาเนี่ยเอาให้ตาบอดเลยบ้างเนี่ย เรียบร้อยครับหงายท้องเก๋งเราสามารถชนะไอ้สองหน่อนี้ได้นะครับผมทีนี้เท่ากับว่าใต้รังเราเนี่ยเราเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงแค่หนึ่งเดียวที่คงอยู่ได้ต่อไปครับคลุดออกนอกรังได้ไป บรรยากาศด้านนอกตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากำลังจะเช้าเพิ่งจะเช้าหรือว่ากำลังจะมืดนะครับแมงปอบินผ่านหน้าจอไปเฮ้ย ศัตรูเราเป็นอย่างไรบ้างล่ะตอนนี้เช็คความแข็งแกร่งก่อนดีกว่าครับโอ้โหบางตัวขั้น3ขั้น2แล้วอะเรายังขั้น2อยู่เลยฮะแต่มันไปขั้น3แล้วไวมากๆเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าสั่งฟีโรโมน1ออกไปเก็บอาหารก่อนครับ ไปดึงมาเกมแจ้งมาว่าเดี๋ยวน้ำจะลงในอีกเวลาเพียงแค่50วิเองคุณผู้ชมนั่นก็แปลได้ว่า เส้นทางตรงนี้จะไร้ซึ่งอุปสรรคขวางกั้นมันจะฝ่ามาหาเราได้สบายๆ แต่คันไฟมันเลี่ยงทางน้ำท่วมแล้วก็ไปทางปกติแทนเหมือนจะมีท่วม2ระดับนะครับก็คือระดับเมื่อกี้แล้วก็ท่วมแบบไปไหนไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับเราช่างมันละกันนะเราเก็บเกี่ยวทรัพยากรอาหารด้านหน้าก่อนดีกว่าเพื่อไปสร้างกองทัพมดครับให้มันเต็มช่องเลยนั่นเอง อ๋อ <laughs> ตกใจนึกว่ามีอะไร <laughs> ไอ้พวกตัวอ่อนมันก่อกวนเราครับเดี๋ยวผมขยายรังเพิ่มดีกว่าโซนนี้ขุดหน่อยครับ ขุดไว้ให้เป็นโซนฟักไข่สำหรับมดทหารเน้นทหารแบบแน่นๆเลยนะเพราะว่ามดงานตอนนี้เราน่าจะมีมากพอแล้วคุณผู้ชมครับ เป็นไงบ้างล่ะพวกแก ยังคงดราหน้ามาอีกใช่ไหมล่ะเฮ้ย น้ำลงแล้วครับ มันก็เลยเดินทางมาหาเราใช่ไหมเนี่ย บ้าเอ้ยพวกเราเตรียมพร้อม standby ครับ มันน่าจะมุ่งแหละหัวใจมันเนี่ยปรารถนาจะมาสังหารราชินีเราแล้วคุณผู้ชม เตรียมพร้อมกลับเข้ารังมาก่อน สู้ศึกครับนี่เห็นมันตามมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันโผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะดักสังหารเลยครับ คุณภาพสู้จำนวนมันตัวใหญ่กว่าเราเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมครับแต่เราใช้ความหนาแน่นเนืองเนี่ยอัดอัดอัดเข้าไป แห้งดิแห้งเลยแห้งตายหมดเลยครับคำสั่งคือห้ามหาอาหารสู้อย่างเดียว เผชิญหน้าเลย แกมาได้แต่แกกลับไปรังของแกไม่ได้ครับ เอาแล้ว สงครามมันเริ่มขึ้นแล้วแมงปอ ตกใจเมื่อกี้นึกว่ามันจะบินลงมาเนี่ยบังจออีกบ้าเลย กลับใช่ไหม กลับไม่ได้เจอสกัดกั้น <laughs> ตั้งด่านมดดำเว้ย แล้วก็ต่อไปครับในเมื่อว่างแล้วเฮ้ยไม่ว่างว่ะมันจะมาอีกเนี่ย มันจะมาอีกงั้นแบบนี้สั่งให้มดงาน15ตัวออกมาเก็บอาหารก่อนครับแล้วก็ตอนแรกว่าจะไม่เพิ่มจำนวนมดงานแต่ต้องเพิ่มแล้วว่ะ เพราะว่าต้องให้ทหารเนี่ยสู้ศึกนะครับสกัดกั้นไปส่วนมดงานก็เก็บเกี่ยวอาหารเดียวก็พอแล้วเหมือนรอบนี้มันจะเอาจริงเอาจังกับเราขึ้นเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมครับมันเอามดงานมาด้วยเพื่อหวังว่าจะฝ่าไปแล้วก็ไปฉกอาหารหลังรังเรามา แต่เราคงจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นั้นไม่ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเสียแหล่งฟาร์มทรัพยากรอาหารไป อยากผ่านเหรอ ผ่านด่านตัวนี้ให้ได้ก่อน ทำไมมดเราทำท่าเหมือนดูสะเงาะสะแงะ แต่พอจะถูไถไปได้ <laughs> ได้ครับเรายังไหวอยู่ตอนนี้มันยังคงมาอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมไม่ยอมลามือง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้เหมือนเกมมาแจ้งมาว่า น้ำจะขึ้นในเวลา40วิแล้วก็ดูว่ามันถอยทับทันหรือเปล่าถ้าไม่ถอยเนี่ยก็เดาว่าไอ้กองเนี้ย <laughs> จมน้ำตุยเฮ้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 ย อย่านะ อย่านะ เอาอีกแล้วมันไม่ถอยแล้วมันเอามาทิ้งเลยทิ้งให้ตายในรังเรานี่เลยครับเราไปชอบศพด้วยแล้วคุณผู้ชมดูขนาดตัวมันนะครับเรา2ตัวไม่สิเรา3ตัวเท่ากับมัน1ตัว <laughs> ห่างชั้นอะไรเช่นนี้นอกจากนั้นนะครับกามมันใหญ่กว่าหัวมดเราอีก เราแพ้เนี่ยไปเล่นไป กำลังเสริมมาแล้ว โอ้โห ยังชนะอยู่ครับ เรายังชนะยังคงยืนหยัดได้อยู่และด้านนอกว่าไงบ้างน้ำจะขึ้นใน4วิไอ้พวกนี้ทันไหมล่ะ มัวแต่ห่วงเก็บเกี่ยวทรัพยากรอยู่ได้ ในที่สุดธรรมชาติก็ลงโทษพวกเขาเหล่านี้ถอยกลับบ้านไม่ทันตายซะเลยไอ้หมอนี่มันอะไรเนี่ย Last man standing เหรอ Last man จมน้ำนี่ไงล่ะในเมื่อทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติแล้วเราก็จะให้ทหารเราไปฟาร์มทรัพยากรรอบรังเรามาก่อนนะครับโอ้แต่มันเองก็ไม่ยอมลามือเลยคุณผู้ชมยังคงดราหน้ามากันอีกครับแต่คิดว่าปราการธรรมชาติเนี่ยน่าซื้อเวลาให้เราได้เพิ่มเติมมาเล็กน้อย แล้วก็ต้องรีบดึงก่อน อาจจะเอาจุดนี้เสร็จแล้วก็ไปฟูมฟักต่อจากจุดนี้นะครับ ผมว่านะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยบอมบาเดียตัวโตเต็มวัยเลย โอ้ยแมงปอ ถึงว่าทำไมหวดลงพื้นไวจังครับแมงปอช่วยสกัดกั้นให้ โอ้สตันเนี่ยชะงักบางส่วนนี่ถึงกับสโลเดินช้าไปเลยแล้วก็บางกลุ่มนั้นหนีออกไปแล้วนะครับไม่ยอมต่อสู้ ขณะเดียวกันนะฮะจะเห็นว่าบางตัวเนี่ยอยู่บนหลังบนปีกพยายามที่จะกัดกินอวัยวะบางส่วนให้ออกไปนะครับแต่เนื่องจากว่ากำลังพลและก็กามเนี่ยมีน้อยเกินไปน่าจะเอาไม่ลงคุณผู้ชมครับได้ลองคิดกับกันนะครับถ้าเป็นผมนะมดดำเนี่ยสู้แบบนี้จะไหวหรือเปล่า ไม่ <laughs> เราแข็งแกร่งไม่เท่ามดคันไฟอยู่แล้วนะครับน่าจะไม่ไหวแหละแต่ในอื่นใดขอบคุณแมงปอคืนนี้เราอยู่สบายฟาร์มอาหารยันเช้ายังได้เลยครับเนี่ยขอบคุณมาก โอ้แย่แล้วคุณผู้ชมกำลังเก็บเกี่ยวธัญพืชเลยแมงปอก็โฉบลงมาหาเราเราเลยต้องปะฉะดะกลับมานะฮะ ไม่ได้มีพลังกามในการกัดแรงพอ แต่ผมจะลองเสี่ยงดวงสู้ดูเพราะว่าเลือดมันก่อนหน้านี้ไปสู้กับคันไฟมาจึงทำให้เลือดมันเหลือไม่ถึงครึ่งหลอด เราน่าจะมีโอกาส 0.0001% ที่จะโค่นมันได้ แต่ทำไมเราดูตายเกลื่อนเลย <laughs> ไม่ไหวครับโอ้ เฮ้ยคันไฟมาไงคันไฟรับช่วงต่อหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ผม102ตัวเรียบเลยตายเรียบคันไฟ มาที่อื่นแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นทางเชื่อมที่จะมาลังคันไฟอุ้ยสตันว่ะ ในใจคันไฟก็คงจะบอกแล้วว่าในเมื่อฉันเป็นคนเริ่มมัน ฉันก็จะจบมันเอง โอ้ยครับเสริมมาแล้วครับ ตายแมงปอตายเลยครับถูกโค่นโดยคันไฟ จะดุเดือดเกินไปแล้วอ่ะเฮ้ยไม่สิ ทางนี้อย่าบอกนะว่าลายต่อไป คือผมนี่แหละครับ <laughs> นั่นไงมาแล้วทุกคนกลับหลังก่อนแล้วเข้า ทุกคนชูกามเล็กๆขึ้นมาพร้อมที่จะปกป้องราชินีประจันบานสู้ศึกโจมตี ศึกใหญ่ศึกใหญ่มากจริงไม่ถึงตัวมันใหญ่มาก <laughs> ตัวเราโคตรเล็กเลยมองไม่เห็น โอ้สถานการณ์ตรงนั้นปวดร้าวเกินไปอารมณ์แบบอาจจะเปรียบเทียบลำบากหน่อยก็คือแมงเม่าเนี่ยบินเข้ากองไฟเลยครับอย่างนั้นเลยอ่ะเราเนี่ยแมงเม่ามันในกองไฟเพราะมันคือคันไฟยังไงล่ะ งานนี้ตายหมู่เอื้อ ทัพเสริมที่มาเติมเนี่ยไม่ไหวเหมือนกันครับมดงานมาสู้แล้ว อาณาจักรเราถึงคราวที่จะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์กันแล้วฮะ มองตาปิบๆ องครักษ์มดที่ฟอร์มมาอย่างหนาแน่นก็ตายหมดแล้ว ราชินีรับความเสียหายไม่ไหว สิ้นชีพกลางสมรภูมิ ไม่รู้ว่ามันไปเพาะกล้ามเบ่งกายมาจากไหนนะมันฉีกกระชากอาณาจักรเราออกไปในเสียงง่ายดายมาก คิดเอาง่ายๆครับขนาดแมงปอมันโจมตีแค่3 wave แบบมันก็ชนะได้ เราก็คงจะเปรียบเสมือนแบบ ลูกไก่ในกำมือ <laughs> พ่ายแพ้ครับผม โหไม่ไหวจริงๆครับ มัน ร้ายกาจเกินไป for monomolium minimum จบในสมรภูมินี้แล้ว บึงบ้าคลั่งมาก บึงนี้ คือต้องบอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่ดีมากในโหมด custom นะครับ ระบบสภาพแวดล้อมน้ำขึ้นน้ำลง และก็ศัตรูตามธรรมชาติเนี่ย แมงปอใช่ไหมคือต้องใช้คำว่าดีอหังการละกันนะฮะก้าวร้าวทรงพลังแข็งแกร่ง ยากมากในการข้ามผ่านไปนะครับ <laughs> โหดมากจริง แล้วก็ AI ในโหมด Impossible เนี่ย โอ้โห balance มาใหม่นะ ก็สมชื่อเลยฮะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะชนะนะ มันแข็งแกร่งจริง เอาเลยครับ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับสำหรับ Empire of the ใต้ดินนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้าชอบเนี่ย ฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไป Store Cut นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับผม